เอาบรรยากาศมาฝากเด้อทุกคน บ่ได้ลงคลิปโดนโดน เอาบรรยากาศ ยามเกี่ยวข้าวมาฝากบ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว นี่ก็จะเป็นตอนพ่อ ได้กินปลาอยู่ทุกคนปลาข้อน้อย ปลาเข่งตัวน้อยๆซ้ำปมือ เมื่อเช้านี้มายามบ่ได้เลยคนยามก่อนเห็นปลาข้อน้อยตัวเดียวก็เลยบ่เอาซ้ำน้ำแห้งละเพราะว่ามันเป็น คลองน้อยๆขึ้นไปนั่นนี่ ก้นตอนค่ะเจ้า ปลาสิพาไปเบิ่งข้าวทุกคนงามอยู่ได้ปีนี้ อันนี้จะเป็น โอ้ โพนเนาะว่าว่าสิปลูกผักนุชว่าสิปลูกผักแต่ว่าเหลือผักอีตู่ไว้อยู่ ลืมฮอดสบายดีสบายดีมันทุกคนเด้อบ่ได้เจอกันโดน ว่าสิปลูกผักแต่ว่าเสียดายผักอีตู่อยู่ทุกคน สิเฮ็ดแนวใด สิเอาไปปลูกใส่มันจักสิบ่ตายเพราะว่า แกงหน่อไม้บ่แม่นแกงหน่อไม้แกงปลาหมกปลาแกงกบนี่นะมันต้องใช้ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลักเนาะ นุชสิปลูกผักกาดไว้กิน เอาไว้กินตอนเกี่ยวข้าวนี่แหละทุกคน แต่ว่ายังบ่มีเสียมเนาะ ไปไปเบิ่งข้าวทุกคน นี่เกี่ยวแล้วได้สองสามไร่เพราะว่าใส่ข้าวดอ ใส่ข้าวดอสี่ห้าไร่ทุกคนเกี่ยวแล้วแหละ อันนี้คือไร่นา ทางเถียงเนาะ เกี่ยวแล้วละอันนั้นคือข้าวที่คนไป คนไปไว้ ไปเบิ่งทุกคนอันนี้ข้าวกลางเนาะปีนี้ใส่ข้าวอันนี้ เมิดทุ่งนาเลย เดี๋ยวเบิ่งว่าข้าวอีหยังเนาะอยู่ไทย เขาเจ้าฮ้องข้าวอีหยัง ลงหมดละ พอเกี่ยวแล้วเด้อทุกคน นี่เขาเจ้าฮ้องว่าข้าว ลมโคตรดีทุกคนอากาศโคตรดีลมเย็นเย็น เสียดายข้าวยังบ่พอเกี่ยวนี่อันนี้เขาเจ้าฮ้องว่าข้าว มะลิเหนียวเนาะอยู่ลาวนะทุกคนฮ้องข้าวมะลิเหนียว แต่ว่าอยู่ไทยบ่ฮู้เขาเจ้าฮ้องหยังเนาะ นี่แหละปีนี้ก็คือสิมีแต่ข้าวอันนี้แหละทุกคน นี่งามบ่ งามอยู่เด้ นี่ตะกร้าเนาะมันงามเด้ แต่ว่ากกมันสูงแล้วมันล้มแล้วนี่ล้มออก หัวล้มออกแล้วก็คือล้ม ยันแต่ได้เกี่ยวมันนอนแบบนี้นี่แหละ สิได้ยื้อเอาบ่จักนี่ มันก็แตกกกแตกกออยู่ได้ทุกคน เป็นไดเฮ็ดนาปีแรกนี่ทุกคน รู้สึกภูมิใจในตัวเองหลาย เพราะว่าข้าวนาปีนี้งามหลาย งามกว่าหลายหลายปีที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าความใส่ใจของเขานั่นเองว่าซ่านเนาะ <laughs> อาจจะแม่นก็ได้ อันนี้คือเป่งน้ำออกมาแล้วได้ทุกคนนี่ เป่งน้ำออกมาแล้วน้ำแห้ง แล้วการช่วงนี้มันแดดเนาะแดดมา สี่ห้ามื้อหรือเป็นอาทิตย์แล้วนี่แหละเป่งน้ำออกแล้วมันตั้งแก่ไว้เนาะ ยาตะเกียวประทันนี่เป่งน้ำออกมาละ หญ้าคนทางหกคันนาหกบ่เห็นฮอดคันนา หญ้าบักหลายนี่นี่อันนี้ก็แม่นเนาะแม่นหมดเลย ของไทนุชอีก ยาตะเกียวบ่ทัน เพราะว่ามันมีแต่ข้าวแนวเดียวเพราะว่าเกี่ยวเอาบ่ได้จ้างเนาะ ตอนนี้เขาจะจ้างวันละแสนกีบ วันละแสนกีบก็ประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละทุกคน ฮอดร้อยแปดสิบบ่ร้อยหกสิบนี่แหละ ลงแปดโมงขึ้นประมาณสี่โมงครึ่งหรือว่าสี่โมงนี่แหละ แล้วแต่นาจำนาไกลเนาะ ผู้ใดว่างก็มาเกี่ยวข้าวซอยเด้อทุกคน <laughs> ปีนี้เฮ็ดนาปีแรกซ้ำ แต่ว่าเขาจะว่าว่าดำมันสิบ่แม่นดำจิเนาะเกี่ยวมันสิง่ายกว่า ง่ายกว่าอันนั้น เกี่ยวสิง่ายกว่าดำ เอี่ยงก็สะดวกกว่าดำเพราะว่าดำมันทั้งไถทั้งอันลกก้านี่ต้องมาดำอีก แต่ว่าเกี่ยวนี่คือเกี่ยวแล้วก็มัดมัดแล้วก็ขนมาไว้อยู่เถียงแล้วก็ รอปั่นแค่นั้นเองเนาะ อันนี้แดงค่ะ ลมแหงขนาดเลย อันเรื่องขึ้นไปทางเทิงนั่นก็คือ มีแต่ข้าวแนวเดียวกันนะทุกคน ข้าวดอกเขาเจ้าเกี่ยวมันละ อืม มากอยู่ด้วยเนาะ เรื่องไวๆนี่ บ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำเรื่องละเพราะว่ามันแดดแล้วก็ไทนุชเป่งน้ำออกจนว่ามืดละ มืดคู่ให้ละ ห่วงงามอยู่ด้วยนี่ทุกคน นี่ แต่ว่าบ่ค่อยอันนั้นเม็ดลีบก็หลายอยู่ อืม นุชชอบบรรยากาศหน้านี่ที่สุดเลยทุกคน คืออากาศมันดีลมเย็นแล้วก็คือ แบบมันบ่คือยามดำเนาะยามดำมันสิเปื้อนขี้ตอกขี้ตมบ่เป็นตะย่างนะแต่ยามนี้คือแบบมันแห้งมันเหือบมีแต่ทุ่งนาตอนนี้เป็นสีทองเหลืองอร่าแล้วทุกคน เขียวอมทองละเห็นบ่ บ่ได้ลงคลิปโดนเนาะคิดฮอด พี เอฟ ซี หลายหลาย มีแต่หญ้า มันกระปูเต้น ฝั่งให้กับสิบ้านบ้านนาโพเนาะเขาเจ้าเกี่ยวแล้วของเกี่ยวดาว กบค่ะ อืม งามได้แต่ตะกร้านี่แหละทุกคน สี่ห้าให้ ทางอื่นก็งามอยู่แต่ก็บ่ปานใดนะ โอ้ ต่อเฟืองเริ่มป่งแล้วทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้เอาควายมามื้ออื่นมื้อหือพุ่นแหละผูกอยู่ทางเดือน คือมาเลี้ยงควายได้นี่ทุกคน <laughs> เกี่ยวแล้วแล้วแล้วมาเลี้ยงควาย รอเขาเจ้าอัน ได้หนทางก่อนจะเอาควายมา ผูกอยู่เดือนพูน ฝั่งพ้นก็จะเป็นอีกธงหนึ่งนะธงบ้านนาโพ พยายามซ้อนไปทุกคน เมื่อเช้านี่มายามไม่ได้ปลาเลยได้ตัวเดียวมันก็เลยบอกเอาซ้ำ ว่าคนยามก่อน เพราะว่าแต่ละมื้อท่านได้พอกิน บ่ฮอดสิบตัวก็ได้หลายตัวโอ้ยลมปอง แต่เมื่อเช้านี้ฮอด ได้ตัวเดียว โพดโผ โอ้ยันแต่บ่ได้ให้เบิ่งเนาะ ยันโทรศัพท์ตกน้ำ ยอเบิ่งก็ได้ กระปูกระปูกระปู ในตอนพ่อเลยทุกคนพ่อเราเฮ็ดผู้เดียวเหรอ ใส่ละ โอ้ปลา ยอทางนี้มันสิขึ้นมันเนาะ กระโดดขึ้นทางพุ่นแล้วก็แล้วก็ได้กินนะ ไปใส่มืดละ เช้านี่คือว่าเห็นดู โอ้บ่เห็นซ้ำทุกคน นี่นุชว่านุชมันแน่นแล้วได้เมื่อเช้านี่ อ้าวมันอยู่นี่บ่ กระปู แต่ว่าบ่เห็นปลา นี่ปลาซิวเต็มเลย นี่ อันนี้ก็ข้าวเนาะข้าวนาพ่อเสี่ยวดาว ในห้องความจริงเขาจะต้องใส่อันข้าวข้าวงันแต่นี่เขาจะใส่ข้าวดอเนาะ ก็เลยเกี่ยวอย่างน้ำ กำที่แช่น้ำอยู่ก็มี สงสัยมันนี่ว่าได้มาเขาเจ้าเกี่ยวทางใต้ทุกคน ลูกสาวเขาเจ้าเฮ็ดเก่งนะ ลูกสาวเฮ็ดผู้เดียวพ่อแม่บ่ได้มาเฮ็ดนำโคตรเก่งเลย ไป โอ้โคกมีแต่หญ้า ยังไม่ได้เอาควายมา จักน้อยก็แห้งแล้วน้ำนี่ก็ทุกคน หลายตาก็พอจักเนาะจักน้อยก็แห้งแล้วน้ำมันแห้ง เหลืออยู่ซ้ำนี้นะทุกคนนี่อันนี้ก็เถียงนาน้อยของเราเอง เถียงกระป้อของเราเอง จักน้อยก็จะได้มานอนนาแล้วทุกคนถ้าเข้าอัน นี่เหลืองก็คือสิมานอนเกี่ยวเลย เพราะว่าเราแทนนุชไม่ได้จ้างเนาะเกี่ยวเองนะ โอ้ตกปอง โอ้เกือบ บ่ได้จ้างเกี่ยวเอง เหลืองละยันอาทิตย์หนึ่งก็ได้มานอนเกี่ยวแล้วทุกคน มาเบิ่งอันนี้ข้าวอันนี้ อันนี้คือ ข้าวอันนั้น ข้าวยังนะโอ้โหกันได ข้าว ข้าวยังนะข้าวเตี้ยบ่ ข้าวเตี้ยขาวบ่ เราก็เจ้าของข้าวเตี้ยขาว ก็สิกองไว้แบบนี้ เอาแหยงรองหรือว่าเอาผ้าตังรองแต่ว่ายังไม่ได้เอาผ้ามา อันนี้แกงหน่อไม้ทุกคน ลมพัดก้นหม้อคุ้มคุม อยู่ลาวก็จะสิมัดแบบนี้ทุกคน มัดประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คือ ฟาดก็ได้เนาะฟาดเอามากินก่อนก็ได้ แล้วก็รอปั่นก็สิมัดไว้แบบนี้ ตอกนี่คือตอกนี่ก็คือจักเอง ตอกมัดเข่าเนาะ กองไว้แบบนี้ นี่นาสามให้ก็ได้ซ้ำนี่ทุกคน อ๋ออยู่ถึงเถียงก็มีเนาะมีน้อยหนึ่ง ไป สารคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่านี้เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อ จังใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นุชเด้อยังไม่ได้ลืมกันละวะ นุชคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนตลอดเลยเด้อ